สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ 2567 นะครับ ก็อัปเดตสินค้านะครับ อัปเดตรถแทรกเตอร์ให้ FC ให้ลูกค้าได้ดูอีกเช่นเคยนะครับอ่ะเมื่อวานนี้จัดส่งไปแล้วนะครับ 3 คันนะครับ ส่ง เย็นวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์ไป 3 คันนะครับ เป็น FC ทาง ศรีบุญเรืองนะครับ เป็น FC ทางศรีบุญเรือง FC ทางปากชมจังหวัดเลย แล้วก็ FC ทางอำเภอเพนนะครับ ก็ส่งไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ พอดีขึ้นรถตอนเย็นๆด้วยนะครับ ถ่ายรูปแล้วไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้ง 3 ท่านนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวรถที่ยังอยู่ที่ยังไม่ได้ส่งนะครับ ก็จะมีนิวฮอลแลนด์นะครับ TT 4.65 นะครับ ส่วนคันถัดไปเป็น 75 แรงครับกำลังจะส่งขึ้นรถบรรทุกวันนี้นะครับ เป็น FC ทาง โคราชนะครับ แล้วก็ มีสินค้าที่อยู่ในสต็อกรุ่นไหนมั่งนะครับ ก็มี New Holland นะครับ GT 3.50 พัดนะครับ 300 ชั่วโมงครับ คันนี้ 300 ชั่วโมงเองนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ คันถัดมานะครับ TT 3.40 นะครับ 3.40 มี 2 คันนะครับ 2 คัน มีราคาคันนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ 450,000 บาทนะครับ ใครมีเงินอยู่ 400,000 กลางๆนะครับ หรือมีงบอยู่ 200,000 กว่าบาท จะผ่อนจะอะไรเสี่ยอ้วนเปิดผ่อนให้นะครับ New Holland TT 2 3.40 นะครับ แล้วก็ TT 2.50 นะครับ ก็ เหลืออยู่นี้ 1 2 3 4 5 New Holland เหลือ 5 คันนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็จะมี ยันมานะครับ ยันมาEF 514นะครับ อันนี้น่าจะเป็นคันตัวอย่างนะครับ ลูกน้องเสี่ยอ้วนเอามาจอดไว้ตรงนี้รีวิวให้ดูหน่อยเถ้าแก่รีวิวคันต้นๆเลย <laughs> ยางใหม่สีเส้นตรวจเช็คสภาพเรียบร้อยทำล้อสีดำทำดุมสีแดงนะครับ คันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ สวยจัดประหลัดบอกนะครับ 390,000 บาทนะครับ จริงๆแล้วรถรุ่นนี้มีหลายสภาพนะครับ หลายสภาพหลายราคานะครับ บางคันก็ถูกกว่านี้เยอะนะครับ บางคันก็ราคาเท่ากันนะครับ 390,000 บาทนะครับ MU57 นะครับ MU57 นะครับ คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ ใครมองหาตระกูล M นะครับ MU57 ครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ ผ่อนนะครับ ผ่อนอยู่ที่130,000 บาทครับ มีงวดย่อยเดือนละ 3,000 นะครับ มีเยอะดาวน์เยอะนะครับ ถ้ามีแค่ 50,000 ก็ดาวน์ได้นะครับ MU 57 1,500 ชั่วโมงนะครับ ใครหาอยู่สีเดิมสภาพดีนะครับ อ่ะ ต่อด้วยยันมานะครับ ยันมาคันนี้ 495,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเช็คสภาพรวมๆให้นะครับ ใครมองหาอยู่ 495,000 บาทครับ ได้ขนาด 72 แรงเลยนะครับ มีด้านหน้ามีผานหลังนะครับ อ่ะ แล้วก็ต่อด้วยคันนี้นะครับ YM 351A อ่ะ สวยอยู่นะครับ 1,000 ชั่วโมงงานนะครับ เป็นรถงานไร่สะอาดสะอาดนะครับ สะอาดสะอาดนะครับ ตัวเช็คสภาพให้เก็บรายละเอียดรวมๆให้ คันนี้ก็อยู่ที่550,000 บาทนะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ ยันมาฟรีดาวน์นะครับ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้เหมือนเดิมนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 0 บาทเหมือนเดิมนะครับ ใครมองหายันมาฟรีดาวน์อยู่ก็เข้ามานะครับ 094 706 4430 นะครับ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์ ศูนย์จำหน่ายรถแท็กเตอร์มือ 2 ครับที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ สินค้าก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ สนใจคูโบต้า สนใจยันมา สนใจนิวฮอลแลนด์นะครับ สนใจรถรุ่นไหนนะครับ ขายข้าวเกี่ยวข้าวได้เงินเยอะ <laughs> ขายผลผลิตทางการเกษตรได้เงินเยอะนะครับจำเป็นต้องใช้รถแท็กเตอร์นะครับจำเป็นต้องใช้รถแท็กเตอร์ก็ โทรเข้ามาเลยนะครับ <laughs> ขายข้าวได้เงินน้อยนะครับเติมน้ำมันรถมาเอายันมาฟรีดาวน์นะครับ ขายข้าวได้เงินเยอะนะครับ ก็ซื้อแบบเงินสดนะครับ หรือไม่ก็ดาวน์คูโบต้าเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ 094 706 4430 ครับ แท็กเตอร์มือ 2 ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ขายขายขายครับ ขายขายทุกคันนะครับ ลูกค้าอยากซื้อเราขายนะครับ ลูกค้าอยากขาย <laughs> เราก็ซื้อนะครับบางท่านก็มาฝากขายนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ทั้งซื้อทั้งขายนะครับ สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ มี L4018 เข้ามาอยู่ อีก 5 คันนะครับ เป็น 4018 ราคาประหยัดนะครับ 303,000 ถึง 350,000 นะครับ เข้ามา 5 คันนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ 303,000 ถึง 350,000 นะครับ เข้ามาเลือกได้เลยนะครับ 40 แรงนะครับ ใครมองหาอยู่ 50 แรงเงินผ่อนนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 50,000 บาทก็ ทักทายเข้ามานะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พาดูสินค้าประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้รุ่นไหน ใครอยากได้สภาพไหนโทรมาได้เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับ แท็กเตอร์มือ 2 ครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลย ซื้อสดซื้อผ่อน อยากซื้อรุ่นไหนอยากได้รุ่นไหนโทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ ยินดีรับสายนะครับ มีเงินเยอะ ก็ซื้อสด มีเงินน้อยก็ซื้อผ่อนนะครับ อยากผ่อนเราขายอยาก ซื้อสดเราขายนะครับ แต่ก็ดูเป็นคันๆไปนะครับ ดูเป็นคันๆไป 094 706 4430 นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับรวยๆเฮงๆครับ สวัสดีครับ